สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็พบกันในรายการ Welcome to the Battlefield ผมขอเช็คเสียงหนึ่งเสียงมาไหมเอาโอเค เสียงมาอยู่นะครับผมมาโอเคครับ แล้วก็มาสู่รายการ Welcome to the Battlefield ประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายนครับผม 2566 ก็เห็น เสาร์ที่ผ่านมาเพื่อนๆบางรายก็ไปงานกฐินนู่นนี่นั่นกันนะครับก็อนุโมทนาด้วยละวีคนี้มีอะไรสำคัญบ้างมาว่ากัน บอกว่าโอ้กลับมาสักทีกับโอกาสการลงทุนในฝั่งตลาดหุ้นนะครับ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่2ซึ่งเฟดเนี่ยมีมติคงดอกเบี้ย ปุ๊บก็เอาละเริ่มพูดเนี่ยเริ่มน่าสนใจนะเริ่มสดใสพอเห็น ทางเฟดมีนโยบายปุ๊บวันที่2ปุ๊บ ทางฝั่งเทคนิคของ Beyond ก็สั่งเพิ่มพอร์ตเลยนะครับในพอร์ตเล่นถือนะครับไม่ได้เพิ่มมานานเป็น ปีแล้วนะครับพอเล่นถือของเราก็เพิ่มการลงทุนเข้ามาซึ่งก็ตามไปกับเฟดนั่นแหละแล้วก็ข่าวดีเข้ามาเรื่อยเลยนะครับผมจนมาถึง วีคที่แล้ววันที่3กลางคืนตัวเลขจ้างงานภาคเกษตรนะครับตอนแรกคาดว่าจะประกาศครั้งที่แล้วประกาศ 297,000 คาดว่าจะประกาศ 180,000 ประกาศจริง 150,000 150,000 นี่น้อยกว่าครั้งที่แล้วครึ่งหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย 297,000 ครั้งนี้ประกาศ 150,000 หายไปครึ่งหนึ่งปุ๊บคราวที่โอ้โหไปกันใหญ่นะครับหุ้นโดดกระดึงกระดังไปหมด มาดูเพื่อนบ้านกันก่อนนะครับวันนี้เพื่อนบ้านก่อนจะมาสู่วิดีโอของเรานะเพื่อนบ้านก็เขียวกันหมดไอ้แดงๆนี่คือวิกนะครับวิกนี่ไม่เกี่ยวเนอะวิกนี่เป็นไม่ใช่ชนีเป็นตัวชี้ไม่ใช่ชนีหุ้นเป็นตัวชี้ความผันผวนนะครับส่วนที่เป็นดัชนีหุ้นเนี่ยเขียวกันหมดอาร่ามันตั้งแต่ดาวโจนส์ NASDAQ บวกไปเปอร์เซ็นต์กว่า S&P ก็ 0.9 นะครับ บ้านเราบ้างมาญี่ปุ่นไปใหญ่เลยครับ 2.5 นะฮะเกาหลี 3.8% โอ้โหไต้หวัน 1 กว่านะครับฮ่องกง 1% กว่าเพื่อนบ้านเราบ้าง อินโดเวียดนาม เกือบ1 เกือบ1 0.92 0.96 โอเค ภาพมาสวยงามทีเดียวสวยงามทีเดียวก็ เดี๋ยวนะเห็นไหมอีกทีมันไม่ขึ้นมาใช่ไหมปึ๊บมา นี่นะครับก็เห็นเพื่อนบ้านเราได้เขียวกันหมดวิกไม่เกี่ยวนะวิกไม่ใช่ดัชนีหุ้นนะเขียวกันหมดของเราเองก็คาดว่าจะประกาศมาบวก 0.5 ข่าวนี้ ก่อนจะมาเจอพี่เอ็ดดี้ผมให้ดู ค่าที่มันเกี่ยวข้องกับเราหน่อยนึงนะแวบมาปึ๊บณตอนนี้ที่น่าสนใจคือค่าเงินบาทครับ ค่าเงินบาทแข็ง เร็วมาก แข็งค่าเร็วมากแข็งแซงดอลลาร์ต้องติดตามนะครับผมส่วนทางด้านพวกดอลลาร์ พวกพันธบัตรดอลลาร์ถือว่าโอ้ทิ้งตัวมารุนแรงนะครับจุดที่เป็นพันธบัตร2ปีแล้วก็พันธบัตร10ปี ทิ้งตัวกันมารุนแรงแต่ว่าจะมีแรงรับนะ จะมีแรงรับเดี๋ยวอเมริกาจะประมูลพันธบัตรล็อต ก็คือมาเป็นหลายแสนล้านดอลลาร์ตอนที่ถ้าตอนประมูลดอกมันก็จะกลับไปขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรยังไงก็ตามเป็นสัญญาณดี ต้องแยกแยกกันเป็นสัญญาณดี ทางฝั่งเซ็ตเองก็เป็นสัญญาณที่ไม่เลวเลยนะครับแม้ว่าทอดนี้ยังงงๆนะแหมถ้าลงขึ้นลง5ขาจะชอบมากแต่มันดันลงมาจาก จาก3ขาเนี่ยยังเสียวอีก2ขาหลังว่าจะย่อไหมแต่ว่ายังไงก็ตามเด้งคือเด้งนะครับผมยังไงก็ตามทอดนี้กลับไปหาสัก1444เนี่ยไม่ยากแต่ว่าเกิน144เกิน1450เนี่ย ต้องลุ้นมา144คือพี่โบคือลงหนักขนาดเราแย่เสมอกับตลาดหุ้นอิสราเอลเนี่ยลงสักฟิโบขึ้นสักฟิโบหนึ่งนะไม่ยาก แต่ขึ้นฟิโบหนึ่งไปแล้วเนี่ยจะขึ้นข้าม 50% ขึ้นข้าม1469ขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยยากแต่ณตรงเนี้ยจนถึง1444เนี่ยไม่ยากดังนั้นก็ต้องเล่นแหละครับตัวเล่นแหละครับเราค่อยว่าอีกทีแล้วก็เดี๋ยวรุ้นเอาว่าจะข้ามแนวต้านสำคัญได้ไหม แต่ณตอนนี้จะเป็นโอกาสอ้าวก่อนจะไปข่าวประจำวันเดี๋ยวเรารอ พี่ดีมาเมื่อไหร่บอกเลยนะครับพี่ดีครับ มาพี่ดีเลยแล้วกันครับผมเพราะนี่คือช่วงที่ผ่านมาว่าเราผ่านอะไรมาแล้วบ้างเรามาดูว่าวีคนี้มีอะไรสำคัญบ้างครับก็ทุกวันจันทร์เจอกับพี่เอ็ดดี้ครับอดิศักดิ์พรหมบุตรพี่เอ็ดดี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณป้อครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนนะครับ แหมก็พบกันทุกวันจันทร์นะครับ วันนี้เราก็มีอัปเดต ดูภาพนี้เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลังจาก เมื่อวันพุธเนี่ยนะครับวันที่1นะครับพฤศจิกายนเนี่ยมีการ ประชุมนะครับFOMC นะตัดสินใจแล้วก็ ออกมาคงดอกเบี้ยตามตลาดคาดนะครับ ทีนี้ ที่น่าสนใจคืออะไรพอคงดอกเบี้ยเนี่ยแน่นอนไทยก็ส่วนใหญ่ของไทยก็คงจะแบบ follow อ่ะนะถ้าเกิดทาง US ขึ้นดอกเนี่ย คงดอกเนี่ยเราก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะคงดอกเบี้ย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูส่วนต่างนี่น่าสนใจมาก
อืม
5.5 กับเท่าไหร่ 2.5 ต่างกัน 3% นะครับ
<laughs>
จริงถ้าเห็นต่างกันอย่างนี้นี่
เยอะไปไหมครับ
โอ้โหคือตามเงินเฟ้อแหละครับเงินเฟ้อเราก็ต่ำนะต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะครับ แต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
พอลักษณะการเกิดเนี้ยปกติแล้วเนี่ยภาพมันเป็นลักษณะว่าเงินไทยเงินต้องไหลออกบาทอ่อนแบบยุบยาบไปใกล้ๆ40 38 40เลยนะแต่ว่าน่าสนใจคือเงินบาทมัน ค่อนข้างโอเคเลยที่ผ่านมานะครับก็คืออยู่ในช่วงขึ้นไป36บวกลบนะครับ นะทีนี้ อันนึงที่ ดอกเบี้ยเนี่ยคงแล้วนะครับแต่ว่าอันนึงที่มัน ฟอร์ซีไปข้างหน้าเลยคือดอกเบี้ยพันธบัตรที่เราส่วนใหญ่เราดูกัน10ปีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นดอกเบี้ยระยะกลางค่อนข้างที่จะใช้เป็นเบนช์มาร์กในแต่ละประเทศเนี่ยของสหรัฐเนี่ยลงทันทีนะฮะแสดงว่ามองไปข้างหน้าแล้วสงสัยจะคงแล้วก็มีแต่ลงนะคงกับลงคงไม่มีขึ้นละนะครับก็เลยกลายเป็นลักษณะของว่ายิวนี่ลงมาจากระดับ 5% มาตอนนี้อยู่ประมาณ 4.6 นะครับเยอะไหมเยอะนะเพราะว่าถ้าเราถือพันธบัตรตั้งแต่เข้าไปซื้อตอนไฮ 5% นะครับ Duration เนี่ยเอาง่ายๆเลย10 ปี หายไปเท่าไหร่ฮะ 0.4 0.4 คูณ 4 10 ปีก็ซัดไป
4% กว่า
4% นะครับขาดทุนนะครับเยอะอยู่นะฮะเยอะอยู่นะฮะ
อา อา
ไม่ธรรมดานะใครถือบอนด์10 ปีก็หายไปเยอะเพราะนั้นระหว่างทางเนี่ยพอเห็นท่าไม่ดีส่วนใหญ่ คนที่เป็นลงทุนบอนด์ก็ต้องหนีก่อนนะครับ ภาพของไทยก็จะคล้ายๆก็คือเราก็เริ่มลงมาเหมือนกันนะเพราะว่า ยิวก็สะท้อนไปก่อนแล้วว่าสงสัยมองไปข้างหน้าเนี่ยดอกเบี้ยจะ คงหรือไม่ก็ลงนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยของไทยเนี่ยไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ของสหรัฐเนี่ยมันแต่โอ้โหแต่ก่อนโอ้บ้านราคาบ้านก็ไม่ลงตลาดแรงงานก็ตึงตัวนะครับผลว่าตัวเลขอันหนึ่งที่น่าสนใจช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาคือ ISM Service นะลงมา เยอะพอสมควรนะต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้เพราะนั้นตรงนี้ก็ ของสหรัฐนะก็ ต้องเรียนอย่างนี้ของสหรัฐเนี่ยดูบริการเป็นหลัก ถ้าของจีนจะดูภาคการผลิตเป็นหลักนะเพราะว่า sector ที่มีน้ำหนักในเศรษฐกิจเขามันต่างกัน พอ service ของสหรัฐได้ลงค่อนข้างแรงก็เลยส่งผลให้ภาพไม่ค่อยดีแล้วก็สอดคล้องกับตลาดแรงงานก็ จากเดิมที่เคยตึงตัวโอ้โหว่างงานก็ต่ำนะคนเรียกร้องสวัสดิการ ก็น้อยนะครับกลายว่าตอนนี้นี่กลายว่าว่างงานก็เพิ่มขึ้นนะฮะจำนวนตำแหน่งงานก็ลดลงนะ
อืม
non-farm payroll เพราะฉะนั้น ภาพก็เศรษฐกิจสหรัฐชะลอแล้วนะเงินเฟ้อคงชะลอตามมาด้วย นะก็ภาพก็ทุกคนก็คิดว่าดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันคงผ่านไปแล้วนะครับ อย่างค่าเงินบาทอย่างที่บอกโอ้โหนี่นะฮะ ขึ้นไปเราก็มีแค่ไป36บวกลบนะช่วงที่ผ่านมา ทนการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐได้ถือว่าเก่งนะของเงินบาทไทยทั้งที่ว่าส่วนต่างดอกเบี้ยตั้ง 3% นะครับ ทีนี้อันนึงเนี่ยพอเงินบาทเรากลับมาแข็งเนี่ยแน่นอนกลุ่มที่ไม่ค่อยดีคือกลุ่มส่งออกนะครับ
โอ้
แล้วเราส่งออกอันนึงที่เยอะก็คือพวกเครื่องดื่มนะก็เลยมาเตือนกันหน่อยนะครับเพราะว่าอะไรด้วย นะ ราคาน้ำตาลยังขึ้นไม่หยุดนะครับทำนิวไฮไปนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังกลุ่มเครื่องดื่มเพราะว่ากลุ่มเครื่องดื่มจะมีน้ำตาลสักประมาณ 10% ได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าในประเทศเนี่ยจะคุม น้ำตาลเท่าไหร่เพราะตอนแรกว่าจะขึ้น4บาทนะพอกลายเป็นสินค้าควบคุมก็จะขึ้นราคาก็ต้องแจ้งก่อน ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายรัฐบาลให้ขึ้นเมื่อไหร่ซึ่ง ในประเทศเนี่ยเขาจะเคาะราคากันที่ต้นปีนะครับก็ช่วงมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยเคาะแล้วก็ใช้ไปทั้งปีทั้งในประเทศแต่ส่งออกเนี่ยมันต้องใช้ราคาตลาดโลกนะพอราคาตลาดโลกมันเป็นแบบเนี้ย ก็ต้อง concern หน่อยแม้จะมีค่าเงินบาทที่แข็งค่ามาช่วยส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็น ปัจจัยที่กดดันกลุ่มเครื่องดื่มโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องดื่มที่เน้นส่งออกอย่าง เซเป้นะเซเป้แล้วก็ตัวอีชิอะไรเงี้ยที่ได้อานิสงส์ส่งออกช่วงที่ผ่านมาก็ต้องระมัดระวังเพราะราคาก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ
อืม
แต่ว่า มีอยู่ตัวหนึ่งนะที่เอามาแนะนำว่าเรายังชอบนะครับก็คือ ในกลุ่มเครื่องดื่มคือหาดทิพย์ หาดทิพย์เป็นผู้ ผลิตและจำหน่ายโค้กในภาคใต้14จังหวัดภาคใต้ของไทย นะครับแล้วก็ ข้อจุดเด่นมันคืออะไรมันใช้ในประเทศเป็นหลักเพราะนั้นไม่ได้ concern เรื่องราคาน้ำตาลตลาดโลกขึ้นมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย บรรจุภัณฑ์มันคืออะไรครับมันเป็นเพชรขวดเพชรขวดเรซิ่งขวดพลาสติกที่เราไปในเซเว่นแล้วเราเจอเนี่ย เม็ดพลาสติกเนี่ยมันลงตลอดเลยนะครับ นะมันอ่อนตัวลงมาตลอดเลยนะเมื่อเทียบเยียนเยียเพราะนั้นอ่อนตัวลงสัก
อ๋อครับ
8-10% มันชดเชยต้นทุนน้ำตาลที่สูงขึ้นได้ นะครับเพราะว่าอะไร น้ำตาลมันอยู่ประมาณ20บาทนะต่อกิโลขึ้นอีก4บาทต่อกิโลก็ประมาณแบบ 20% ได้นะครับ ก็ ตรงนี้มันชดเชยกันได้เพราะว่าสัดส่วน บรรจุภัณฑ์นะต้นทุนน้ำตาลเนี่ยมันบรรจุภัณฑ์มันเยอะกว่าขึ้นลดลงน้อยกว่าเนี่ยชดเชยตัวน้ำตาลที่สูงขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ concern เท่าไหร่สำหรับตัว STC และที่สำคัญคือเท่าที่โทรคุยกับบริษัทเนี่ยมองว่าไตรมาส 4เนี่ยดี ปกติในไตรมาส 4เนี่ยไม่ดีนะครับสำหรับหาดทิพย์เพราะว่า น้ำท่วมภาคใต้อะไรชอบมาโผล่ไตรมาส 4ก็จะทำให้การขนส่งหรือว่า demand ชะลอตัวลงแต่ว่าบริษัทเนี่ยเห็นตัวเลขมาเบื้องต้นแล้วเนี่ยโอ้ดีมากเลยนะน่าจะเห็นแบบ โต เป็น high ของปีต้องเรียกว่าปกติมัน high ไตรมาส 1ไตรมาส 2นะก็แต่ปีนี้กลายเป็นไตรมาส 4น่าจะทำ high นะครับก็ เห็นอาจจะเห็นตัวเลขสัก 2.1 พันล้านบาทเทียบกับปีก่อนหน้า 1.7 พันล้านบาทนั้น เราก็เลยแบบในกลุ่มเครื่องดื่มแม้จะดูไม่ค่อยดีมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้ นะครับเราก็ให้ราคาเป้าหมาย22 บาทนะครับก็ตอนแรกเราให้ 20.5 แล้วก็ช่วงต้นปีมันก็ขึ้นไปถึงแล้วนะ แล้วก็ลงมาตาม seasonal แต่ว่าปีนี้กลายว่าไตรมาส 4อาจจะเห็น peak นะครับก็ น่าสนใจครับผม
พี่ดีครับพี่ดีเคยเล่าให้ฟังว่าหาดทิพย์เนี่ย
ครับ
quarter 3เป็น quarter ที่ไม่ค่อยดีของเขาถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะรองบก่อนหรือว่าไม่ต้องรองบครับในการซื้อหาดทิพย์รอบนี้ครับ
ผมว่าไม่ต้องรองบนะก็ได้คือไม่ค่อยดีของเขาเนี่ย มันในแง่ของ seasonal ก็คือเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดของปี ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าพอถ้าเราดูไตรมาส มันลงมา Q on Q อยู่แล้ว นะแต่ว่าถ้าเราไปดู year on year มันโอเคเลยนะ 10% year on year ไม่ได้แย่แล้วถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าไตรมาส 4ก็ดี นะน่าจะดีนะเพราะนั้นเราก็คิดว่าเข้าได้นะครับตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่ต้องรองบนะครับตัวนี้
ได้ครับผมตัวแรกหาดทิพย์ครับเชิญพี่ต่อเลยครับ
ก็ อีกอันนึงกลุ่มเครื่องดื่มต้องระมัดระวังนะแต่ว่าถามว่าไอ้ภาวะดอกเบี้ยอย่างเงี้ยกลุ่มอะไรน่าสนใจบ้างแน่นอนเลยคือ ไอ้กลุ่มที่มีหนี้สูงๆนะครับซึ่งมันก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็ต้องโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับไล่มาเลยนะตั้งแต่กัฟนะครับแล้วก็ บีกิมนะ GPSC นะครับแล้วก็ราชบุรีเอ็กโกอันนี้คือโรงไฟฟ้าพวก IPP SPP ทั้งนั้นนะฮะ รองลงมาก็พวก โรงไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียนก็ใช้ เงินลงทุนสูงเหมือนกันเพียงแต่ว่า มันเป็นจะติดเรื่องคดีความนิดนึงนะที่ไปเรื่องของการจัด
อืม
ประมูลไม่ส่ง
ประมูลใช่ไหมครับ
ยังไม่ถูกต้องตามควรก็อาจจะล่าช้าไปอันนี้เป็นปัจจัยกดดันกลุ่มนี้แต่ถามว่าก็โอเคแล้วก็อันนึงที่คนอาจจะลืมนะ CKP นะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรงไฟฟ้าแบบ IPP SPP แต่ว่า มีหนี้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าสร้างเขื่อนอันนึงก็สัก ประมาณ แสนล้านได้นะครับเขื่อนไซบุรีเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยแสนล้านDE
อืม
ก็ใช้ประมาณ3 ต่อ 1เงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้า3 ต่อ 1ก็โหนี่ก็เยอะอยู่ แต่ว่าไอ้ตัว ไซบุรีเนี่ยพวกเนี้ยมัน ยังล็อกออกบอลไม่ครบนะ ยังมีโฟร์อยู่พอสมควรมันถ้าดอกเบี้ยลงนะก็ช่วยได้นะนี่ก็เป็น กลุ่มหนึ่งน่าสนใจแล้วก็ลองไปก็เป็น non bank นะครับที่ ต้นทุนพวกการเงินก็จะถูกลงว่านี่คือเหมือนกับไปกู้มาแล้วก็มาปล่อยต่อนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะ rebound ได้ดีในช่วงนี้ครับผม
อาได้ครับได้ครับพี่ดีครบถ้วนนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ดีครับ
ไม่มีนะครับก็ตามที่ คุณ ป้อบอกเลยนะครับว่ากลับมาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้แล้วเพราะว่ามันน่าจะจบเรื่องของปัจจัยเรื่องกดดัน เรื่องดอกเบี้ยสูงนะเดี๋ยวก็จะเข้าสู่ช่วงดอกเบี้ยคงหรือลงแล้วก็อย่างหนึ่งที่บางคนอาจจะกังวลก็เราก็ติดตามมาเยอะว่าสงครามนะฮะปาเลสไตน์อะไรเนี่ยอิสราเอลไม่น่าจะขยายวงนะครับก็น่าจะจำกัดวงนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงน่าสนใจ กลุ่มอาหารเนี่ยอาจจะกลับมาดีขึ้นนะคือราคาหมูเริ่มฟื้น แล้วก็ เริ่มเห็นนะว่ายูเครนออกมาบ่นว่าพอมันมีสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความช่วยเหลือจากสหรัฐเนี่ยมันลดลงเพราะมันโอ้แต่เดิมที่ทุ่มให้ยูเครนเนี่ยมันมาทุ่มให้ทางอิสราเอลพอทางยูเครนเนี่ยลดลงก็สุดท้ายเนี่ยคงกลับไปเจรจากัน
อืม
นะคงต้องท่าทีอ่อนลงเจรจาสงบศึก ไอ้พวกที่ยูเครนเนี่ยเป็นผู้ผลิตพวก ข้าวโพด นะพวกอะไรพวกสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทพวกธัญพืชเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกนี้มันต้นทุนที่เคยขึ้นไปกลับลงมาก็เป็นบวกกับพวก ที่ใช้วัตถุดิบพวกนี้โดยเฉพาะพวกอาหารสัตว์นะครับเราก็คิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนเรื่องของ ต้นทุนการผลิตพวกอาหารในระยะถัดไปนะครับเพราะนั้น ตัวที่น่าสนใจแล้วก็คิดว่ามี BTG มีตัว GFPT นะที่ได้ประโยชน์นะครับ
PTT GFPT นะครับผมได้ครับพี่ดีวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ดีครับพี่ดีสวัสดีครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
พี่ดีครับบริษัทของบุญครับผมก็มาแชร์มุมมองให้เราฟังว่ามีน่าสนใจบ้างในช่วงที่ดอกเบี้ยเปลี่ยนรอยต่อซึ่งก็แบบจะเห็นว่าก็มีน่าสนใจหลายตัวทีเดียวแต่ก็มันจะมีที่เสียนะธรรมดาธรรมดานะครับ ก็ว่ากันไปตัวไหนได้พี่ที่เล่าให้ฟังละอ้าวมาดูข่าวที่จะเกิดขึ้นในวีคนี้กันบ้างข่าวก็น่าสนใจพอสมควรทีเดียวนะครับ วันนี้มีเงินเฟ้อ น่าจะมีเงินเฟ้อของไทยอันนึงเงินเฟ้อของไทยเป็นส่วนที่สำคัญ เพราะว่าอะไรเราจะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยผมขอเปิดข้อมูลแป๊บนึง อเมริกาดอกเบี้ยนโยบาย 5.5 ของเรานโยบาย 2.5 ห่างกัน 3% ทำไมเงินไม่ไหลออกส่วนหนึ่งเพราะเงินเฟ้อครับ เพราะเงินเฟ้ออเมริกามัน 3% กว่าเงินเฟ้อเรามันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าดอกเบี้ยจะต่ำกว่าอ้าวแต่ว่าพอเจอเงินเฟ้อปุ๊บเราเกือบเราชนะหรือเกือบชนะอันนี้เงินมันก็ไหลออกไปอเมริกาไม่ไหวเพราะว่าอ้าวอยู่บอกว่าอยู่5ก็จริงแต่อยู่เงินเฟ้ออยู่เกือบ4นะ หันมาเหลือเปอร์เซ็นต์กว่าอะไรแบบนี้ครับซึ่งก็ เงินเฟ้อวันนี้ประกาศซึ่งคาดว่าดีหรือเปล่านะน่าจะลงไปเกือบศูนย์เลยของเก่าเนี่ย 0.3 ครั้งเนี่ยน่าจะเกือบศูนย์เลย เงินเฟ้อลบไม่ดีนะครับถ้าเงินเฟ้อลบนี่ ไม่ work แล้วไม่ work แล้ว น้อยๆพอไหวจริงๆก็ศูนย์นี่ก็ยังต่ำไปนะมันน่าจะมากกว่านี้หน่อยอ่ะ 0.1 0.2 ก็ยังดีนะครับอ่ะไม่เป็นไรดีไม่ดีมันทีหลังแต่ว่าวันนี้คาดว่าจะประกาศเงินเฟ้อครับลงมาเฉียดศูนย์เลยตามที่เขาคาดนะครับ แล้วก็ อาจจะมีคืนนี้จะมียุโรปประกาศดัชนี PMI ซึ่งก็จะทรงๆนะครับผมพรุ่งนี้วันที่7มีจีนประกาศตัวเลขนำเข้าส่งออกดีขึ้นแต่ยังอยู่ในฝั่งลบ อย่าลืมว่า ไม่ว่าเราชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่จีนกับเราเนี่ยจีนกับไทยเนี่ยถูกผูกถึงกันประจำกองทุนต่างประเทศจะมาลงทุนในไทยแต่เขาถามเลยว่าจีนยังไม่ค่อยดีเลยทำไมผมต้องลงทุนในไทยด้วยไอ้ฝั่งเราก็งงๆว่าอ้าวจีนยังไม่ดีเลยแล้วเกี่ยวอะไรกับไทยแต่มุมมองของฝรั่งมุมมองของกองทุนต่างประเทศเขามองเราผูกกับจีนจีนไม่ดีไทยไม่เอาอะไรครับลองดูนะครับพรุ่งนี้จีนประกาศตัวเลขนำเข้าส่งออกดีขึ้นแต่ยังติดลบ year on year อยู่เอาละ และกลางคืนมีอเมริกาครับประกาศตัวเลขนำเข้าส่งออกดีขึ้นนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าอเมริกาคงจะ ตัวเลขส่งออกนำเข้าส่งออกคงจะดีขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าใกล้คริสต์มาสต้องมีการ build stock ปีนี้เขาไม่ได้บิวเลย ซึ่งดีกับส่งออกเรานะครับผม หุ้นส่งออกยากหน่อยนะเพราะบาทแข็งเร็วบาทแข็งเร็วต้องติดตามปัจจัยหลายอย่างนะครับนึกอะไรไม่ออกกลับมาเทคนิคใหม่เทคนิคเราสรุปทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้ว วันที่8มีอเมริกาประกาศเงินเฟ้อจังทรงๆอยู่ที่ 3.8 เยอะนะยังเยอะอยู่นะครับและมีบราซิลประกาศ GDP และดุลการค้าบราซิลหลังๆเนี่ย ผมไม่ค่อยพูดถึงบราซิลขอติดไว้หน่อยเพราะบราซิลหลังๆเนี่ยแกห้ามส่งออกนู่นห้ามส่งออกนี่เยอะมากเลยอะล่าสุดคือน้ำตาลครับต้องดูว่าแกจะยัง ไม่ส่งออกน้ำตาลต่อไปเพราะน้ำตาลตลาดโลกขึ้นนิวไฮมากนะครับผม คืนวันที่8มีพาเวลกล่าวก็ต้องติดตามวีคนี้พาเวลกล่าวหลายงานแต่ว่าหลังๆนี่แกไม่ค่อยให้ข้อมูลสำคัญเลยนะครับแต่ก็ต้องติดตามว่าดอกเบี้ยเริ่มเปลี่ยนเทรนด์ คงมีคนถามแกเยอะแล้วว่าไอ้คง ดอกเบี้ยที่แกคงไปเมื่อวีคที่แล้วเนี่ยจะลงไหมเพราะว่า ผลตอบแทนพันธบัตรอเมริกาเนี่ยมันนำลงไปแล้ว มันนำลงไปแล้วนะครับนั่นคือวันที่8ครับ วันที่9มีเงินเฟ้อจีนประกาศมาประมาณ0เลยอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเค และมีตัวเลขคนยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของอเมริกาซึ่งก็จะยังทรงๆต่อแต่นี้ไป ตัวเลขจ้างงานอเมริกาสำคัญมาก ตัวเลขจ้างงานอเมริกาสำคัญมากนะครับเงินเฟ้อจะหนืดเงินเฟ้อจะลงเร็วพลุบหนึ่งแล้วก็จะเริ่มหนืดต้นปี ตัวเลขจ้างงานจะเริ่มหันมาสำคัญมากขึ้นนะครับผมวันศุกร์ที่10วันศุกร์ที่10รัฐบาลไทยนี่แหละประกาศว่าจะมีการ แถลงข่าวความชัดเจน Digital Wallet ต้องติดตามว่า จะเป็นยังไงสำคัญทีเดียวเพราะมันคือไฮไลท์ของเราในปีหน้าเลยนะครับผมกลางคืนวันที่10มีคริสเตียนลากาดประธานธนาคารกลางยุโรปแถลงนะครับผมและพาเวลกล่าวอีกรอบอย่างที่บอก week นี้พาเวลประกาศ2รอบนะครับและมี GDP อังกฤษซึ่งติดลบต่อน่าคาดว่าน่าจะประกาศติดลบซึ่งอังกฤษก็ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่ ประมาณแบบนี้นี่คือข่าว กลับมาดูและแผนเราว่ายังไงยังคงชอบ ยังคงมองบวกในหุ้น1444คิดว่าเห็นแต่1450จะข้ามหรือเปล่าอันนี้ว่ากัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าท่อนนี้ดูเหมือนว่า1 2 3น่าจะมี4 5นะแต่ว่า ตัวนี้ก็ต้องเอาเพราะว่าตั้งแต่ 1,300 ต้นๆถึง 1,444 นี่มันเยอะพอที่เราจะเข้าไปเสี่ยงได้ ก็ต้องติดตามครับโดยรวมการลงทุนยังเป็นไปได้และอย่าลืมข้อสำคัญอย่างหนึ่งก็คือไทยเนี่ยอยู่หลังกระดานตลาดหุ้นโลกเลย ทั้งที่ อะไรล่ะ ศรีลังกาไม่มีเงินจะจ่ายหนี้ภาครัฐ ผลตอบแทนตลาดหุ้นยังดีกว่าเราอิสราเอลพอๆกับเราทั้งที่เขามีสงครามเราอยู่ค่อนข้างจะต่ำครับดังนั้นจากแค่ต่ำเด้งมากลางตารางเนี่ยก็โอ้เอาแล้ว มีให้เป็น 7-8% แล้วนะครับผมก็ต้องติดตามแต่ว่าที่ต้องอย่าลืมคือธีมการลงทุนมันเปลี่ยนจากธีม ดอกเบี้ยสูงเริ่มมีทีมดอกเบี้ยต่ำต้องติดตามกันนะครับแล้วก็ประมาณแบบนี้อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์รายการของทางหลักทรัพย์บียอนด์ด้วยแล้วก็อย่าลืมว่าใครมีข้อสงสัยอะไรที่หุ้นอะไรอยู่อยากลงทุนอะไรถามกันได้เสมอเลยเหมือนกับคุยกับเพื่อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวีคนี้ผมกับพี่ที่ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ